สหายคุณว่าฉันชั่วอย่างนั้นหรอ ถ้าหากว่าฉันเลวคุณไม่เลวกว่าหรือยังไงกันที่กล้าแย่งสามีคนอื่นหน้าด้านด้าน หญิงสาวที่อยู่ในห้องน้ำที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ถูกหลอกใช้ ทันทีที่หล่อนเปิดประตูก็ตะโกนแผดเสียงใส่สองสามีภรรยาตรงหน้าโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง
ผมจำไม่ได้ว่าเคยเป็นสามีของใคร นอกจากภรรยาของผมที่ชื่อซูเหยาที่อยู่ข้างกันในตอนนี้ เทียนหานพูดขึ้นด้วยความโกรธใบหน้าเรียบนิ่งเย็นชาสายตาวาวโรจน์อย่างไม่ชอบใจ
คุณหมายความว่าคุณเป็นสามีของผู้หญิงที่ชื่อซูเหยา ถ้าอย่างนั้นคุณก็คือมู่หานถูกไหม ก็สหายของฉันได้บอกว่าหล่อนกับคุณเป็นสามีภรรยากันนี่ หญิงสาวร่างสูงถามซ้ำออกมา
ใช่ผมชื่อมู่หาน แล้วก็แต่งงานกับภรรยาคนนี้มานานกว่า2 ปีแล้ว และผมก็ไม่เคยแต่งงานกับคนอื่นดังนั้น สหายคุณคงจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ เทียนหานกล่าว พร้อมกับเอาแขนของตนโอบกระชับไหล่ของภรรยาสาวแน่น
รอติดตามตอนใหม่ได้ในเร็วๆนี้นะคะ